หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง
ฟ้าชัญสอนสาครจันทร์มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สประจำปี 2554 เปิดบ้านที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีต้อนรับพิธีกรมิวสิริลภัสกองตระการ เพื่อบันทึกเทปรายการ1ในร้อยสเปเชียลพร้อมพูดคุยถึงชีวิตส่วนตัวและความรักความผูกพันในครอบครัว นอกจากนี้ฟ้าชัญสอนและคณะมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สยังได้เดินทางไปร่วมกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเล ณ กองทัพเรืออำเภอสัตหีบ ด้วยการปลูกป่าชายเลน ปล่อยปลาการ์ตูน พร้อมเยี่ยมชมศูนย์พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย รวมทั้งร่วมปล่อยเต่าคืนสู่ธรรมชาติ ณ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลอีกด้วย ติดตามชมภาพความประทับใจเหล่านี้ได้ในรายการ1ในร้อยสเปเชียลวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายนนี้ เวลา 11:30 น.ค่ะ
หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง